พวกคุณรู้จักภาพที่มีเสียงกันไหม ภาพที่เห็นปุ๊บ เสียงก็ขึ้นมาในหัวเลยทันที ภาพที่เป็นความทรงจำร่วมของสังคม ทุกคนได้ยินเสียงเดียวกันเวลาเห็นภาพพวกนี้ ในทางกลับกัน พอเราได้ยินเสียงบางเสียงก็มีภาพขึ้นมาในหัวเหมือนกัน โดยเฉพาะเสียงที่คนไทยได้ยินประจำประจำ เช่น
เพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
Visual ที่เกิดจากเสียงพวกนี้มีคุณลักษณะร่วมกันคือ ความเป็นไทยแบบเฉยๆ โดยเฉพาะ 3 เพลงหลังสุดที่พิเศษกว่า คือมันเรียกร้องให้คนไทยต้องแสดงความเคารพกับเสียงเพลงเวลาอยู่ในที่สาธารณะ เมื่อได้ยิน 3 เพลงนี้ ภาพของกษัตริย์และธงชาติก็ผุดขึ้นมา 2 เพลงแรกนะพอเข้าใจได้ เพราะพูดถึงกษัตริย์ตรงไปตรงมา แต่เพลงสุดท้ายไม่ได้มีเนื้อเพลงท่อนไหนที่เกี่ยวกับกษัตริย์เลย ว่าแต่ visual ของธงชาติพาดผ่านใบหน้ากษัตริย์ไทยโผล่เข้ามาอยู่ในความทรงจำของพวกเราเมื่อได้ยินเพลงชาติได้ยังไง ต้องเริ่มแบบนี้ก่อนว่าเพลงชาติของแต่ละประเทศก็ทำหน้าที่สะท้อนแนวคิดและคุณค่าของแต่ละประเทศแตกต่างกันไป ความเท่าเทียมเอ่ย สิทธิเสรีภาพเอ่ย เอกราชเอ่ย กษัตริย์เอ่ย ชาติพันธุ์เอ่ย เลือดหลั่งรินกอบกู้ประเทศเชิดชูบรรพบุรุษ blah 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 ไอเดียของเพลงชาติเริ่มต้นในช่วงก่อร่างสร้างตัวของยุคสมัยใหม่ เมื่อบรรดาราชวงศ์ยุโรปใช้เพลง Royal Anthem มาเป็นบทเพลงแทนอัตลักษณ์ของชาติ เนื้อหาของเพลงชาติทั่วยุโรปจึงเป็นบทสรรเสริญความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์แต่ละประเทศ เพลงสรรเสริญพระบารมีไทยก็รับวิธีคิดแบบชาติยุโรปมาใช้ ช่วงแรกๆก็เอาเพลงฝรั่งมาใช้เลย เช่น God Save the Queen หรือแปลเป็นไทยคือเพลงจอมราชจงเจริญ
ความสุขสมบัติ ทั้งบริวารเจริญ
สุดท้ายมาจบที่เพลงสรรเสริญพระบารมี แม้ไม่ใช่เพลงชาติจริงๆ แต่ก็เหมือนเพลงชาติไปโดยปริยาย เพราะเพลงสำหรับกษัตริย์ก็คือเพลงที่สำคัญที่สุดของประเทศตอนนั้นนะเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงปกครองสยาม 24 มิถุนายน 2475 ก็มีความพยายามสรรหาเพลงชาติขึ้นมาแทนเพลงสรรเสริญพระบารมีหรือเพลงของกษัตริย์ เพื่อให้เข้ากับแนวคิดอภิวัตสยามที่ว่าชาติหมายถึงประชาชน หลัง 24 มิถุนายน 2475 ประชาชนจากทั่วสารทิศส่งจดหมายสนับสนุนการอภิวัฒน์กันเข้ามาเต็มไปหมด รวมถึงกลอน บทกวี และเพลงที่สะท้อนค่านิยมของระบอบใหม่ด้วย หนึ่งในเพลงที่เข้าใจผิดกันว่าเป็นเพลงชาติฉบับแรก คือเพลงชาติมหาชัย เอาทำนองเพลงมหาชัยมาใส่เนื้อร้องเข้าไป เป็นเพลงที่เปิดบรรเลงไม่กี่วันหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ผู้คนตอนนั้นคิดอ่านและตอบสนองต่อเหตุการณ์วันที่ 24 มิถุนายนยังไงบ้าง ดูได้จากเนื้อเพลงเพลงนี้ ความน่าสนใจคือมันมีคำว่ารัฐธรรมนูญอยู่ในเนื้อเพลง สะท้อนถึงความสำคัญของรัฐธรรมนูญในบริบทสังคมเวลานั้น แต่จริงๆแล้วทีมงานคณะราษฎรอยากได้เพลงสากลสไตล์เดียวกันกับเพลงชาติฝรั่งเศส La Marseillaise ก็ไปขอให้ครูดนตรีที่สอนอยู่ในกรมเครื่องสายฝรั่ง ชื่อพระเจนดุริยางค์แต่งทำนองเพลงชาติไทยให้ พี่คนนี้เป็นลูกครึ่งเยอรมันมอญและไปเรียนต่อด้านดนตรีถึงโปแลนด์ด้วย ตอนแรกพระเจนดุริยางค์ก็ไม่อยากรับงานนี้ เพราะแกทำงานกับราชสำนัก แต่เนื่องจากสถานการณ์หัวเลี้ยวหัวต่อทางการเมือง จึงรับปากเพื่อนที่อยู่ในคณะราษฎรไป ระหว่างนั่งรถรางไปทำงาน ทำนองเพลงชาติก็ผุดขึ้นมาในหัว ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซิมโฟนีหมายเลขหนึ่งของบราม พระเจนดุริยางค์ขอร้องให้คณะราษฎรปิดบังชื่อผู้แต่งด้วย แต่สุดท้ายความแตกก็โดนคนในวังโทรไปตวาดเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตว่าไปรับจ็อบคณะราษฎรทำไม ทำเพลงชาติทำไม เรามีเพลงสรรเสริญพระบารมีอยู่แล้ว และเรามีพระเจ้าแผ่นดินอยู่นะโว้ย เมื่อได้ทำนองแล้ว คณะราษฎรก็ไปเสาะหาคนมาเขียนเนื้อร้องประกอบ เนื้อร้องคือส่วนที่สำคัญที่สุดของเพลงชาติ เพราะมันต้อง represent ค่านิยมตามอุดมการณ์ใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นในประเทศนี้ คำร้องฉบับแรกแต่งโดยขุนวิจิตรมาตรา แต่เวอร์ชั่นแรกนี้กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ถูกรับรองให้เป็นทางการ อีกไม่นานก็กลายเป็นเวอร์ชั่นต้องห้าม ต้องห้ามยังไง ไปฟังกัน
เราจะสามัคคีรวมใจยึดอำนาจกุมสิทธิ อิสระเสรี
เพราะคนในคณะราษฎรเห็นว่ามีคนร้องเวอร์ชันนี้จำนวนมาก
ใคร
โดยเฉพาะนักเรียนในภาคใต้ และท่อนร้องยึดอำนาจกุมสิทธิอิสระเสรี ออกจะ sensitive ในสถานการณ์ฮึ่มฮั่มกันหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ปีต่อมาคณะราษฎรจัดประกวดแต่งเนื้อเพลงชาติ ระหว่างประกวดก็เกิดกบฏบวรเดชพยายามยึดอำนาจคืนสู่กษัตริย์โดยผู้นิยมเจ้า ทางคณะกรรมการการประกวดจึงประกาศขยายเวลาประกวด เพราะเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนมีอารมณ์ร่วม อาจมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเนื้อเพลงได้อีกด้วย สุดท้ายมีคนส่งประกวดมาทั้งหมด 35 เพลง ผู้ชนะการประกวดคือขุนวิจิตรมาตรา ที่แก้ไขเนื้อเพลงเวอร์ชันแรกของตัวเอง และฉันท์ ขำวิไลนักเขียนโคลงกลอนท่านหนึ่ง สุดท้ายคณะรัฐมนตรีจับเนื้อเพลงเวอร์ชั่นขุนวิจิตรมาตรากับนายฉันมาประกบกัน และประกาศเป็นเพลงชาติเวอร์ชั่นทางการในปี 2477 คนยุคนั้นจะต้องร้องเพลงชาติไทย 4 บท ร้องครั้งหนึ่งก็ปาเข้าไป 3 นาทีกว่าๆ ยาวเกิน Anyway น่าสังเกตว่าช่วงแรกของเพลงชาติมักจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับสิทธิอิสระเสรี รัฐธรรมนูญ ที่เป็นแคนดิเดตเข้าประกวดด้วย พอปี 2482 จอมพลป.พิบูลสงคราม เปลี่ยนชื่อจากประเทศไทยเป็นสยาม เอ้ย สยามเป็นไทย ก็มีการจัดประกวดอีกครั้ง โดยใช้ทำนองเดิม แต่ขอให้ลดเนื้อเพลงเหลือ1บทพอ มีคนส่งประกวดถึง 600 คน ผู้ชนะการประกวดคือพันเอกหลวงสารานุประพันธ์ ส่งประกวดในนามกองทัพบก ซึ่งก็คือเพลงชาติไทยเวอร์ชั่นที่เรามาร้องจนถึงปัจจุบันนี่เอง
ไอ้นี่ลาตลก อามาลไม่ล่ะ
ย้อนกลับไปดูเนื้อเพลงทั้ง 3 เวอร์ชั่นหลัก ทุกเวอร์ชั่นกล่าวถึงชาติ แต่ไม่เอ่ยถึงศาสนาและพระมหากษัตริย์เลย ถือเป็นความตั้งใจของผู้แต่งและคณะกรรมการคัดเลือกเนื้อเพลง คำตอบของการไม่มีกษัตริย์อยู่ในเพลงชาติไทย ก็สอดคล้องกับแนวคิดชาตินิยมของจอมพลป.และคณะราษฎรในเวลานั้น คือชาตินิยมแบบที่ไม่ได้มีกษัตริย์เป็นศูนย์กลาง แต่เป็นแนวคิดที่อำนาจสูงสุดของประเทศเป็นของประชาชน หรือที่ใช้คำว่าประชารัฐในเนื้อเพลง
เราไม่ร้องอย่างนี้นะครับว่าเป็นประชารัฐ ต้องร้องเอื้อนลงนิดหน่อยว่าเป็นประชารัฐ
หลังจากได้เพลงชาติเวอร์ชั่นใหม่แล้ว จอมพลป.ก็กำหนดให้เปิดเพลงชาติทุกเช้าเย็นผ่านสถานีวิทยุ หลัง 2490 ขั้วการเมืองพลิกกลับ ฝ่ายคณะราษฎรสายปรีดีหมดอำนาจไปจากการเมืองไทย ฝ่ายนิยมกษัตริย์กลับมารุ่งโรจน์พร้อมกับกระแสหวาดกลัวคอมมิวนิสต์ พอยุคทีวีเฟื่องฟูเริ่มต้นขึ้นในไทย สื่อชนิดใหม่ก็เข้ามาทำหน้าที่โฆษณาชวนเชื่อให้กับอุดมการณ์รัฐไทยแบบใหม่ต่อด้วย โดยเฉพาะเมื่อเพลงชาติไทยเริ่มมีมิวสิกวิดีโอประกอบเพลงฉายลงทีวีแต่ละช่องก็ทำ MV เพลงชาติในฉบับของตัวเอง ลองไปดู MV เพลงชาติไทยเวอร์ชั่นเก่าที่สุดที่เราพอจะหาได้บนอินเทอร์เน็ต เป็น MV จากช่อง7สี ปี 2520 ทั้ง MV มีแต่ภาพธงชาติที่สะบัดไปมาอย่างนี้จนจบเพลง แต่พอถึงช่วงปี 2529 เพลงชาติไทยเริ่มมีภาพประกอบมากขึ้น ภาพหลักๆที่จะปรากฏขึ้นบนจอก็มักจะเป็นธงไตรรงค์ พระพุทธรูป ประเพณีไทย ทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์ และสถาบันกษัตริย์ โดยเฉพาะ 3 อย่างหลังปรากฏตัวขึ้นในเพลงชาติหลายเวอร์ชั่นจากหลายช่อง ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องมีภาพทหารและการโชว์แสนยานุภาพอาวุธเต็มจอไปหมด ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกับลาวที่กินเวลามายาวนาน ความตึงเครียดบริเวณชายแดนกลับมารุนแรงอีกครั้งในปี 2527 จนกลายเป็นการปะทะใหญ่ในปี 2530 ที่เรารู้จักกันในชื่อสมรภูมิบ้านร่มเกล้า รัฐบาลจึงต้องทำ MV เพื่อปลุกใจประชาชนให้สนับสนุนการสู้รบในเวลานั้น แต่ที่งอกขึ้นมาด้วยคือการฉายภาพในหลวงรัชกาลที่ 9 ในช่วงหนึ่ง MV เพลงชาติจะเป็นภาพในหลวงร.9 เดินทางไปพบปะประชาชนในดินแดนห่างไกล ในป่าในเขา ส่วนหนึ่งก็เป็นยุทธวิธีต่อกรกับกระแสคอมมิวนิสต์ในภาคอีสาน กับอีกภาพในฐานะจอมทัพไทย ผู้นำกองทัพอันเกรียงไกร ประมาณว่าเมื่อพูดถึงชาติไทยแล้ว ชาติไทยก็คือพระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งประเทศ อย่าลืมว่าในทุกคำ ทุกบทเพลง ทุกข้อเขียน มีการต่อสู้แย่งชิงความหมายอยู่ เพลงชาติก็เช่นกัน ในเมื่อเปลี่ยนเนื้อร้องไม่ได้ ก็ใส่มันเข้าไปใน MV ซะ เมื่อกระแสนิยมสถาบันกษัตริย์สูงขึ้นในช่วงทศวรรษ 2540 อะไรๆ ก็เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์ไปหมด แม้แต่คำขวัญต่อต้านยาเสพติดก็เมนชั่นถึงในหลวงเป็นครั้งแรก โดยรัฐบาลยุคชวนหลีกภัย ปี 2542
รักในหลวงเป็นห่วงลูกหลาน ช่วยกันต้านยาเสพติด
กษัตริย์ในเพลงชาติจึงกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เป็นการยอมรับที่ฝังลงไปในจิตใต้สำนึกทุก 8 โมงเช้าและ 6 โมงเย็น จุดสูงสุดของความนิยมในสถาบันกษัตริย์เกิดขึ้นในยุคของรัฐบาลทักษิณ ปรากฏการณ์กษัตริย์ fever เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ พิธีฉลองราชสมบัติ 60 ปี เทรนแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเสื้อเหลือง wristband เรารักพระเจ้าอยู่หัว แต่ในขณะที่สถาบันกษัตริย์รุ่งเรือง เสียงต่อต้านรัฐบาลไทยรักไทยก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะจากชนชั้นกลางในกรุงเทพและเครือข่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ปี 2548 กระทรวงกลาโหมให้แกรมมี่ผลิตเพลงชาติไทย 6 เวอร์ชันไว้เปิดในหลากหลายโอกาส ศิลปินแกรมมี่ตบเท้ามาร่วมร้องเพลงชาติกัน ตั้งแต่พี่เสก
มึงอยากรู้ไหมว่ากูเป็นใครไอ้ กูไม่บอก
พี่เบิร์ด
One two three four.
ตู่นันทิดา
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ
ยันน้องพลับ
ลูกชิ้นของฉัน ลูกชิ้นของฉัน
แต่ตอนนั้นทักษิณเริ่มโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะขึ้นแล้ว โปรเจกต์นี้ถูกคัดค้านวิจารณ์อย่างหนักว่าทักษิณจะแตะต้องเปลี่ยนแปลงเพลงชาติไทย เหิมเกริมคิดจาบจ้วง จนรัฐบาลต้องพับโครงการนี้ไป ย้อนกลับไปฟังเพลง 6 เวอร์ชันนี้ เรียกได้ว่าโคตรดีมี taste แสดงวิสัยทัศน์ของผู้นำประเทศที่พร้อม modernize เพลงชาติ ไม่ถูกแช่แข็งไว้กับลีลาทำนองเดิมๆ
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยพ้องไทยทุกส่วน
อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
หลังรัฐประหารปี 2549 สถานการณ์การเมืองในไทยพลิกผันหลายตลบ มาจนถึงยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ในปี 2554 ก็ให้สำนักนายกจัดทำ MV เวอร์ชั่นเดียวสำหรับใช้ในทุกสถานี
พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านแถลงข่าวการจัดทำวีดิทัศน์ประกอบเพลงชาติไทยและเพลงสรรเสริญพระบารมีในรูปแบบใหม่นะครับอย่างละ2
และแถมเสียงประกาศนี้ไว้ก่อนเพลงชาติขึ้นทุกครั้งด้วย
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
คนแต่งประโยคนี้คือผอ.ช่อง 11 เมื่อปี 2524 และใช้กันในกรมประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆ MV ใหม่นี้ลดภาพอาวุธยุทโธปกรณ์แบบที่ฮิตใน 2 ทศวรรษก่อนไปเยอะ วิชวลความเน้นความแตกต่างแต่อยู่ร่วมกันได้ของคนในสังคม และปิดจบด้วยภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 หลังผลัดแผ่นดิน MV เพลงชาติไทยเวอร์ชันใหม่ก็ผลิตขึ้นในปี 2562 เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เปิดอยู่จนถึงทุกวันนี้ รอบนี้รวมคนหลากหลายชาติพันธุ์ศาสนาหนักขึ้นไปอีก องค์กรพุทธศาสนาบางกลุ่มเข้ามาถล่มว่าสัดส่วนศาสนาอื่นเยอะเกินไป เป็นเรื่องเป็นราวถึงกับไปแจ้งปปช.ว่ารัฐบาลประยุทธ์มีเจตนาทำลายชาติ
เพลงชาติเนี่ยเวลาดูทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันค่อยๆ absorb เข้าไป absorb เข้าไปมันจึงกลายเป็นความเคยชินมองไม่เห็นความแตกต่าง ซึ่งเรามองว่าเพลงชาติอันเนี้ยเขาเอาพ่อเอาแม่เราไปไว้ไหน
ครับ ครับตรงนี้ผมก็เข้าใจครับผม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดระยะเวลาพิจารณาเนี่ยเอาเดือนหนึ่ง2 เดือน3 เดือน ความเคยชินมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
คือจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนจริงๆมันต้องเร่งให้เรา
ธงชาติและเพลงชาติไทยไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยอีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของพวกอนุรักษ์นิยมไปเรียบร้อยแล้วคนรุ่นใหม่ขยงกับภาพธงชาติและเสียงเพลงชาติเพราะมันถูกเอาไปใช้เป็นเครื่องมือของฝ่ายอนุรักษ์นิยมคลั่งชาติเอาไว้ควบคุมกดหัวประชาชนโดยเฉพาะกับกลุ่มเยาวชน3นิ้วที่ต้องเผชิญหน้ากับวัฒนธรรมอนุรักษ์นิยมในรั้วโรงเรียนที่บังคับเคารพธงชาติทุกเช้าเย็นเพลงชาติที่แต่งขึ้นโดยไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์และตั้งใจจะไม่ให้มีกษัตริย์อยู่ในเนื้อเพลงถูกช่วงชิงความหมายไปโดยกลุ่มอนุรักษ์นิยมทำให้เพลงที่ควรจะเป็นตัวแทนของชาติกลับเป็นภาพแทนของคนคลั่งๆกลุ่มเดียวส่วนพวก3นิ้วที่เชิดชูคณะราษฎรกลับรังเกียจเพลงชาติเป็นความย้อนแย้งเพี้ยนๆของประเทศนี้ แต่ก็อย่างว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะช่วงชิงความหมายของสิ่งต่างๆและนำไปตอบสนองอุดมการณ์ของตัวเองได้
หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์ดีๆ คลิปดีๆ จาก Common School อย่าลืม subscribe ใน channel YouTube Common School ของเรานะคะ แล้วก็กดกระดิ่ง notification ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปค่ะ